สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลนะอยู่เหมือนเดิมทุกวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็หยิบมาหนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมก่อนจะไปแนวทางฟุตบอลคืนนี้ครับผมขอสรุปผลงานของเมื่อวานที่น้าให้ไประหว่างลูกขั้นเช้านะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ผลก็จบมาแล้วนะครับจบที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับผมก็สมาชิกที่ติดตามช่องของน้าก็ยินดีไปด้วยนะครับก็เวสต์แฮมทำได้นะผมก็กินไปนะครับผมสำหรับตัว YouTube ของเมื่อคืนนะครับน้ามาสรุปวันนี้ให้ก็ยินดีกันไปนะผมสมาชิกที่ตามในตัว V ก็กินกันไปเช่นกันนะครับผมน้าก็ให้ไปในตัว วี ไอ พี เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานตัว วี ไอ พี นะของของน้านะผม ก็แนวทางไส้นะครับผมให้ไปสามตัวก็เข้าหมดครับให้เอซีมิลานจบที่หนึ่งประตูต่อสองก็วินไปให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเหมือนกัน ก็จบที่หนึ่งประตูต่อสองก็วินไปนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เซตาบิโกนะครับผมให้ราคาเสมอไปจบที่สองประตูต่อสามไม่มีผิดพลาดอะไรสำหรับแนวทางสามตัวเต็งนะครับผม แล้วก็มาพลาดนะครับตัว วี ไอ พี นะเป็นบอลเต็งฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับก็ให้ดิบงไปนะครับผมจบที่สองประตูต่อศูนย์ทีมเยือนทำอะไรไม่ได้ครับก็พลาดไปสำหรับตัว วี ไอ พี นะครับผมสำหรับแนวทางบอลเต็งนะครับผมบอลสรุปรอบเช้าเป็นบอลเต็งครับผมเป็นฟุตบอลอังกฤษเช่นกันให้เวสต์แฮมไปก็จบสองประตูต่อหนึ่งกินครึ่งไปนะครับผมแล้วก็เม็กซิโกนะครับผมเป็นแอตเลติโกรอบเช้านะครับสรุปให้ผลจบที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ก็กินไปนะครับสำหรับตัวเต็งนะครับผมนี่เป็นสถิตินะครับผมที่น้ามาสรุปให้นะครับผมแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับเป็นบอลสูงแรกนะครับผมให้ไปสองคู่ก็กินครึ่งไปทั้งสองเลยนะครับผมจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งสองบินเลยนะครับผม ก็สำหรับฟุตบอลคืนนี้ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมไบรตันนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับผมคู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะเพื่อนๆสามารถดูได้นะผมสิบนัดล่าสุดสิบเกมล่าสุดที่เคยเจอมานะผมสถิตินะผมจะเป็นฝั่งนิวคาสเซิลทำได้ดีกว่านะผมชนะไปสามครั้งและมีการเสมอสองครั้งนะผมเดี๋ยวเรามาดูสถิติเจ้าบ้านนะของอย่างไบรตันนะผมหกนัดล่าสุดนะผมชนะไปสามแพ้ไปสองเสมอหนึ่งนะผมแมตช์เล่นในบ้านนะสิบนัดล่าสุดนะครับผมชนะไปห้านะผมเสมอสามแพ้ไปสองเกมนั่นนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะผมมาดูสถิติของนิวคาสเซิลนะผมหกนัดล่าสุดนะแพ้ไปสองนัดชนะไปสี่ล่าสุดก็เจอของหนักนะครับผมเจอลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก็พลาดท่าไปนะผมแต่รูปเกมก็ดูดีนะครับผมส่วนเกมออกไปเยือนนอกบ้านนะชนะหกครับเสมอสองแพ้ไปสองนัดเองนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะผมอันดับตารางคะแนนตอนนี้ไบรตันนะครับอยู่อันดับ หกนะผมส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับสิบสามไบรตันนะแข่งไปสามนัดแล้วครับผมชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งได้เก้าเสียไปห้ามีอยู่หกแต้มนะผมตามหลังอาร์เซนอลแค่หนึ่งแต้มนะผมส่วนนิวคาสเซิลนะผมแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งแพ้ไปสองได้หกเสียสี่พลาดเออเรามีแค่สามคะแนนนะสำหรับเอ่อ ทีมนิวคาสเซิลนะครับผม อย่างไรก็ตามไบรตันนะครับผมก็มีโอกาสนะผมกำชัยมากเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยนะผมเพราะตลอดสามนัดที่ผ่านมาพวกเขาคว้าชัยไปถึงสองหนเลยนะครับผมแพ้แค่หนึ่งครั้งแล้วซัดยิงรวมๆไปเก้าเม็ดกว่านะครับผมก็สำหรับแนวทางเพื่อนๆก็จะมองว่าไบรตันนะเป็นเจ้าบ้านก็ว่าจะดูดีนะผมแต่นะครับจำว่าแต่นะผมแต่ว่าทางทีมเยือนโดยโปรแกรมเปิดมาเจอศึกหนักกว่านะผมมากไปโดยรวมเกมแพ้ก็ไม่ได้แย่มากนะผมที่เล่นมานะอย่างไรก็ตามนะรูปแบบการเล่นของทีมอย่างนิวคาสเซิลนะผมยังทรงดีอยู่นะผม ดูแล้วเกมนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับ ดังนั้นเกมนี้น่าจะลุ้นผ่านได้ไม่ยากนะครับผม แม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากก็ตาม ก็สำหรับตัว VIP หน้า YouTube คืนนี้ตัวฟรีนะผมนะให้ฟันธงไปที่นิวคาสเซิลนะผมสามารถชนะได้แน่นอนนะผม เพื่อนๆก็เอาตัวนี้ไปลุ้นกันได้เลยนะผมสำหรับแนวทางของช่องนะวันนี้นะผมนะก็ไม่อยากเจาะลึกไม่อยากให้นานเกินไปครับเพราะว่าช่องของนาจะสรุปให้สั้นๆ เป็นเพียงแค่แนวทางให้นะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อด้วยกัน ก็สามารถทักนะมาส่วนตัวได้ครับนะที่ทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนี้ หรือติดกดที่ตามที่โปรไฟล์มาได้เลยนะครับ หรือใครไม่อยากให้พลาด อี พี ต่อไปก็สามารถกดติดตามช่องของนะไว้เลยนะครับผมนะจะมาสรุปให้แล้วก็ให้แนวทางทุกวันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ